สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรากลับมารีวิวเรื่องของคอร์สเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วครับของคุณ Andrew Stotz นะครับที่ผมทำไปเนาะก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นคลิปเบื้องต้นใช่ปะครับที่เราไปรีวิวกันว่าไอ้คอร์สเรียนคลาสเนี้ยที่ผมเคยเรียนเข้าไปนะครับมัน work มาก แล้วก็แนะนำเพื่อนเข้ามาเรียนกันเยอะมากครับ ผมจำได้ว่าตัวเลขเนาะน่าจะประมาณสัก ห้าสิบ หรือ หกสิบ ท่านนะครับที่เข้ามาเรียน แล้วก็ก็ได้ไอเดียนะครับในเรื่องของการเรียนว่าทำเป็น passive ทำเป็นการลงกองทุนแบบ passive แล้วมันจะได้ผลตอบแทนประมาณไหนอย่างไรนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ mindset การลงทุนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับ สามารถไปดูคลิปได้ตรงนี้นะ ผมอธิบายไปหมดแล้วนะครับว่าคลาสเรียนคลาสนั้นเนี่ยมันมีภาษาไทยด้วยนะครับว่าเรียนอะไรยังไงนะครับแล้วจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้พิเศษครับเนื่องจากเราได้ทำ partner กับทาง Academy เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Black Friday นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นจะมีดังนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะนี่นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี Diary การเงินเท่านั้นนะครับ ใครที่สมัครเรียนคอร์ส How to Start Building Your Wealth Investing in Stock Market นะครับ จะได้รับคอร์สเรียนฟรี หนึ่ง คอร์สเลยทีเดียวนะครับ จากของคุณแอนดรูเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Finance Made Ridiculously Simple นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายด้วยว่าคอร์สเนี้ยคลาสตรงนี้นะครับ มันคืออะไรครับที่เราแถมนะ แล้วก็ต้องซื้อนะครับตัวคอร์สเรียนเนี่ย How to Start Building Your Wealth Investing in the Stock Market เนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะครับ มันคือช่วง Black Friday เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อครับก็ติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ หรือจริงๆ เดี๋ยวพอถ้าเกิดใครที่ใส่โค้ดของผมเนาะ เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้ description นะครับ ถ้าเกิดใส่โค้ดของผมเนี่ยหนึ่งมันได้ส่วนลดละ จากประมาณ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ หกพัน กว่าบาท เกือบเกือบ เจ็ดพัน เนาะ ก็ได้ส่วนลดเหลือ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณสัก สามพัน บาท คลาสเรียนนั้นครับ เมื่อซื้อเสร็จปุ๊บ มันจะแถมอีกหนึ่งคลาสทันที มูลค่าประมาณ สองร้อย ดอลลาร์เหมือนกัน เนาะ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ฟังครับว่าคลาสนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนจะไปคลาสนั้นนะ ผมอยากให้ดูอีกคลาสเรียนหนึ่งครับ ที่วันนี้นะครับทางของเอ่อ Academy ของคุณแอนดรูเนี่ยนะครับเขาอยากจะให้ช่วยมานำเสนอนะครับว่าเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ลองทำความเข้าใจกันนะครับ ผมเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของคุณแอนดรูนะครับ academy a แล้วก็ stotz นะครับ s a แล้วก็ s t o t z นะครับ com เนาะพอเข้ามานะครับเรากดตรง all course นะครับเราจะเห็นบทเรียนทั้งหมดที่เรามีนะครับ ซึ่งอันนี้คืออันที่ครั้งที่เราเรานำเสนอไปนะครับ How to start building your wealth uh, investing in stock market นะครับที่มีผู้ติดตามของผมเนี่ยเข้าไปเรียนตั้งเกือบ หกสิบ ท่านเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ สนับสนุนของทางคุณแอนดรูนะครับแต่วันนี้ครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราแถมคอร์สนี้ใช่ป่ะใครที่ลงเรียนตัวนี้นะครับเราแถมตัวนี้ไปด้วยนะครับ Finance Made Ridiculously Simple นะครับเดี๋ยววันนี้ผมค่อยๆไปทีละอันเนาะว่าตัวนี้มีอะไรเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแต่วันนี้ครับจุดเด่นที่ผมอยากจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับเราอยากจะนำเสนอคลาสนี้ครับ Valuation Master Class Module หนึ่ง คือหลายคนถามผมเข้ามาใช่ไหมว่าคุณอะตอมครับถ้าเกิดเราอยากจะประเมินมูลค่าของบริษัทเนี่ยเราจะเริ่มยังไงทำยังไงดีนะครับหรือว่าเราอยากจะอ่านงบการเงินของบริษัทเป็นนะครับเราเริ่มยังไงดีนะครับคลาสนี้ครับคุณสามารถเรียนได้เลยเห็นมันสองร้อยดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้ถ้าเกิดเข้าด้วยรหัสของไดอารี่การเงินคุณจะเหลือเก้าสิบเก้าดอลลาร์หรือประมาณสัก สามพัน บาทนิดๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าเขาเรียนอะไรยังไงบ้างนะครับคือเขาบอกว่าคือคลาสนี้มันจะออกเป็นแนวของ Financial นิดหนึ่งนะผมเข้าไปดูเนื้อหาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นในเรื่องของตัวเลขนิดหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกก่อนนิดนึงเอ่อคลาสนี้จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับไม่มีแปลไทยเนาะก็อาจจะลำบากสำหรับหลายๆคนนิดหนึ่งนะผมเข้าใจนะครับก็เน้นในเรื่องของ Finance เลยครับคือมันจะเป็นทางด้านตัวเลขมีการคำนวณนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเรียนในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นประเมินมูลค่าของบริษัทครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสองฝั่งเนาะ financial ในเรื่องของตัวเงินเรื่องของงบการเงินนะครับเรื่องของ valuation ในเรื่องของการประเมินมูลค่าว่าบริษัทจะสามารถผลิตได้เท่าไหร่สามารถทำสินค้าบริการได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเกี่ยวกับตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันจริงๆเนี่ยมันมีห้าโมดูลนะอันนี้คือโมดูลแรกนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยแปดชั่วโมงนะครับคอนเทนต์แปดชั่วโมงเนี่ยดูตัวอย่างก็ได้ครับตัวอย่างจะเรียนเกี่ยวกับพวกการคำนวณค่อนข้างเยอะถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อาจจะเรียน finance อยู่นะครับหรือคนที่ต้องการประเมินมูลค่าเป็นอย่างแท้จริงครับอยากจะประเมินมูลค่าบริษัทประเมินมูลค่าหุ้นนะครับหรือแม้กระทั่งอ่านงบการเงินเป็นรู้จักสินทรัพย์รู้จักหนี้สินรู้จักความสามารถของบริษัทในการแข่งขันนะครับหรือแม้กระทั่งการประเมินนะครับกำไรขาดทุนในอนาคตว่าถ้าเราดูจากปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วบริษัทมันจะเติบโตทิศทางไหนหรือว่ามันจะขาดทุนหรือเปล่านะครับสามารถดูได้เนาะก็อ่านรายละเอียดได้ครับเขาจะมีตัวคอร์สคร่าวๆให้นะครับว่าเรียนเกี่ยวอะไรบ้าง อันแรกเป็นการปูพื้นฐานนะครับเรื่องของ accounting ครับเรื่องเรียน basic accounting ด้วยนะครับเรียนเรื่องของ stakeholder shareholder นะครับเรื่องของ balance sheet เรื่องของงบการเงินครับเราต้องเข้าใจงบการเงินนะครับเรื่องของ inventory นะครับเรื่องของ gross profit คือใครที่ อาจจะไม่เรียนไม่ได้เคยเรียนรู้เนาะพวก อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ นะครับ EBITDA นะครับทุกอย่างเลยมันจะอยู่ในคลาสนี้นะครับสามารถเข้ามาเรียนได้ Profit กับ Loss Forecasting ครับการประเมินแล้วก็การ คาดการณ์นะครับว่าเราจะมีกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับเรียนเรื่องของการคำนวณ value model ต่างๆ คือใครที่อยากจะประเมินน่ะต้องใช้คำว่าใครที่อยากจะประเมินราคาหุ้นเป็นน่ะมันทำอย่างนี้จริงๆครับ หลายคนมาแบบว่าถามผมว่าคุณอะตอมเราประเมินมูลค่าของบริษัทนี้นี้นี้ได้ยังไง ผมบอกว่ามันใช้เวลานะ มันไม่ใช่ว่าเอ่อถามมาแล้วผมตอบได้เลย มันต้องมาเข้าสู่ทางคณิตศาสตร์ครับ ต้องเข้าใจในเรื่องของ การที่เราต้องวิเคราะห์ในเรื่องของคู่แข่งเขาด้วยนะครับ ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยทางเทคนิคนะครับ แล้วก็ตีมูลค่าออกมาว่า เอ้ยเนี่ยการแข่งขันในตลาดเขาเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจภาพรวมเป็นอย่างนี้ ตัวเลขทางบริษัทเขาเป็นอย่างนี้นะครับ มันถึงจะต้องมามาดูรายละเอียดเยอะนะครับ เรื่องของ balance sheet นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นงบการเงินนะครับ เราสามารถที่จะใช้โมเดลต่างๆ มาช่วยดูได้ครับว่า short term mid term long term เนี่ยเราจะประเมินมูลค่าประมาณเท่าไหร่ มูลค่าที่แท้จริง intrinsic value นะครับ เราจะซื้อได้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่คือมูลค่าที่แท้จริงเนาะ เพื่อป้องกันการที่เราซื้อแบบ overprice นะครับ หรือว่าเกินมูลค่านะ เรื่องของอื่นๆเนาะ ก็มีเรื่องของ valuation mistake นะครับ แล้วก็มี company research สอนด้วยนะครับ basic absolute valuation อันนี้แหละเป็นตัวจบแล้วครับว่าจะใช้โมเดลไหนในการคำนวณนะครับ ว่าถ้าดูจากในเรื่องของงบการเงินจะเป็นยังไง ถ้าดูในเรื่องของมูลค่าที่แท้จริงของบริษัท จากการทำกำไร การผลิตต้นทุนมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็วิเคราะห์จากตรงนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสเนี้ยผมต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่อยากจะเรียนรู้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็ต้องได้ภาษาอังกฤษพอสมควร เพราะว่าภาษาอังกฤษจะสำคัญมากในคลาสนี้เพราะไม่มีแปลไทยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะลำบากกับหลายคนนิดนึงผมเข้าใจนะครับ ก็ลองดูครับใครที่เหมาะสมกับคลาสนี้ก็ลองลงเอามาเรียนกันได้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคลาสนี้มัน สองร้อย ดอลลาร์นะครับ แต่เมื่อนะครับทุกคนสามารถที่จะกดลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวผมใต้ทิ้งไว้ใต้ description นะครับ ก็กดลิงก์นี้ครับเป็น bit dot l y นะครับ slash vmc นะครับ value valuation master class cross กับ Money Diaries ที เอช นะครับ ก็เพจของผมเองนะครับ ก็กดลิงก์นี้ครับ เราจะสามารถซื้อได้ในราคา เก้าสิบเก้า ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ นี่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลาสนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตัวแถมกันแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดเราไปลงตัวคลาสที่ผมแนะนำครั้งที่แล้วนะครับ แล้วเขาจะแถมอะไรบ้างเนาะก็กลับมาที่เดิมนะครับ ตัวคลาสที่ถ้าเกิดใครซื้อนะครับ ตัวนี้เนาะ How Start Building Your Wealth Investing in the Stock Market นะครับ เรื่องที่เราเรียน เอาผมไม่ได้ดูนี้แล้วกันนะ แต่จริงๆมันก็มีบอกนะครับ ขอสรุปใจความสำคัญง่ายๆครับ เรากำลังจะสร้างพอร์ตกองทุนนะครับ พวก อี ที เอฟ นะครับ อี ที เอฟ ต่างชาติ หรือว่าทางคุณแอนดรูเขาจะแนะนำกันลงทุนในสต็อกที่เป็น world นะครับ หรือว่าเป็นระดับโลก คือเอาเอาเป็นว่าเอาง่ายๆคือ passive ที่เป็นโลกครับ แล้วก็กองทุนโลกเนาะ แล้วมันก็จะลงทุนแบบง่าย เรียบง่ายที่ผมเคยพูดถึงนะครับ แล้วก็เข้าใจในเรื่องของหุ้นกองทุนนะครับ ตราสารหนี้ การลดความเสี่ยงของพอร์ตครับ เรื่องของการจัดสรรความผันผวนของพอร์ตไม่ให้มันแกว่งมากเกินไปนะครับ เรื่องของการทำคำนวณเขาเรียกว่าคำนวณ ตัวพอร์ตนะครับว่าเราจะเอาเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่จัดสรรยังไงดีนะครับ ตรงนี้จะมีหมดเลย ใครที่คือถ้าถามผมนะมือใหม่ควรจะลงคลาสนี้ครับคลาสนี้เหมาะที่สุดแล้วนะครับ ก็ลงได้แล้วที่สำคัญคือมีภาษาไทยครับ มีภาษาไทยเนาะก็จริงๆก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่ถ้าใช้ลิงก์ของผมเช่นเคยนะครับ มันจะทำให้เหลืออยู่ที่ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะกับทุกคนครับ สามารถที่จะ เลือกสรรเข้าไปเพื่อเอามาเรียนรู้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับนะครับ แล้วลิงก์คืออันนี้เนาะ อันที่ชื่อคล้ายๆกันครับ เมื่อกี้มันมี วี เอ็ม ซี แล้วก็ตัว X ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ เป็นแค่ bit dot l y แล้วก็ slash money diaries เติม th ได้เลยนะครับ ก็คอร์สนี้ครับ How to start building your wealth investing in the stock market นะครับ เมื่อซื้อคอร์สนี้ปุ๊บ จะได้รับอันนี้ไปฟรีๆครับ ตัว Finance Made Ridiculously นะครับ แล้วก็ตัว Simple เนาะ คือคลาสนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆ คนอาจจะงงครับว่าไอ้ไอ้ของที่มันแถมมาเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าจริงๆคลาสนี้ก็เป็นคลาสภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ แล้วก็เวลาเรียนทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะครับ เขาบอกไว้ว่าเหมาะกับคนที่เป็น young manager ครับ คือ manager รุ่นใหม่นะครับ ผู้จัดการยุคใหม่นะครับ แล้วก็ marketing executive ครับ คนที่ทำงานใน field ของ marketing หรือว่าแม้กระทั่งพวก business development เองนะครับ business management เนาะ รวมถึงพวก senior manager ครับ ที่เรากำลังจะ มองโฟกัสนะครับในมุมของธุรกิจค่อนข้างมากครับ ในเรื่องของการขยายธุรกิจในเรื่องของการเข้าใจภาพรวมธุรกิจนะครับ ซึ่งคลาสเรียนตรงนี้นะครับผมอ่านคร่าวๆแล้วนะครับ คือมันจะมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างคอร์สที่ผมแนะนำเนาะแล้วก็คอร์สตัวที่เป็นตัว valuation ตัวนี้มันจะอยู่ตรงกลางครับ ซึ่งเรื่องแรกที่เขาสอนคือเรื่องของ accounting หรือเรื่องของบัญชีนะครับว่าไอ้คนเราที่เปลี่ยนจากมุมของ business เนี่ยอยากจะเข้าใจบัญชีเนี่ยมันจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ อย่างที่ สอง ในเรื่องของการที่เปรียบเทียบกับคู่แข่งครับ การที่เราวิเคราะห์คู่แข่ง วิเคราะห์การได้เปรียบของเรา ถ้าเทียบกับคู่แข่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันที่อันที่สามนะครับหัวข้อที่ สาม เรื่องของ cost หรือค่าใช้จ่าย มันจะมีค่าใช้จ่ายในมุมของเอ่อในมุมของผู้บริหาร ในมุมของคนที่มาร่วมทุนด้วยนะครับ ในเรื่องของ production ในเรื่องของ operation นะครับว่าเออเราจะคำนวณอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีคำนี้ด้วย EBITDA ถ้าใครอ่านงบการเงินบ่อยๆ จะเจอคำนี้นะครับว่ามันคือ earning before นะครับ มันก็จะมี interest มี tax ใช่ไหม depreciation นะครับ ค่าเสื่อมใช่ป่ะ ก็มีมากมาย amortize นะครับ คือเราจะมาคำนวณกันว่าว่าเวลาที่เราได้รับเงินมาเนี่ย earning เนาะ earning คือเงินนะครับ แล้วมันต้องมาหักลบก่อนที่จะหักลบอะไรพวกนี้เราเอาไปคำนวณอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นในเรื่องของการที่ บริษัทจะหาเงินครับการทำพวก funding ระดมทุนการออกหุ้นการออกพวกตราสารหนี้อะไรพวกนี้นะครับจะอยู่ในภาพนี้ด้วยนะครับรวมถึงเรื่องของ risk ความเสี่ยงของบริษัทครับแล้วก็ return คือเราเรียนเหมือนกับว่าเรียนที่ใครที่อยากจะถ้าเกิดบอกว่าไม่เคยเรียนรู้ เอ็ม บี เอ Finance มาเลย อันนี้ก็เหมือน short course สำหรับ เอ็ม บี เอ Finance เลยครับ เพื่อให้เราเข้าใจครับในมุมของธุรกิจนะครับ ในมุมของการเงินเนี่ย เราต้องเรียนรู้แล้วเราต้องเข้าใจเรื่องไหนมันบ้างนะครับ ถามว่าประโยชน์คืออะไร ประโยชน์คือมันจะไปต่อยอดให้ตัวคลาสที่เป็น Master Class เมื่อกี้นะครับ ตัว Valuation Master Class เนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วเราจะสามารถเข้าใจแล้ววิเคราะห์นะครับ บริษัทได้วิเคราะห์หุ้นได้นะครับ คล้ายๆกับที่คุณแอนดรูเป็นเลยก็คือ ซี เอฟ เอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำครับแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่เรียนตัว Basic Course ใช่ป่ะ มันก็จะแถมตัวนี้อยู่แล้วก็เรียนก่อน เสร็จแล้วก็รีบเก็บครับไอตัววันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ อ่ะ มาเก็บตัว Master Class ไปซะนะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ สาม เรื่องต่อกันเลยเนาะโอเค สรุปรวมอีกทีนะครับ มันจะมีอยู่ สาม คอร์สที่ผมแนะนำเนาะ อันนี้ก็ทางเอ่อ Academy เขาฝากมานะครับ อย่างแรกคือคลาสนี้ครับ เมื่อลงคลาสนี้นะครับ มันเป็นคลาส basic ให้เราเข้าใจในเรื่องของการลงทุน เมื่อลงคลาสนี้มันจะแถมตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้จะพูดในมุมของ Financial Business นะครับ เพื่อให้เราไปต่อยอดได้ แล้วก็คลาสนี้ที่ทำโปรโมชั่นอยู่ครับ เมื่อเราลงนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ นะครับ ก็จะได้รับตัวนี้ไปในราคาครึ่งเดียวนะครับ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์เท่านั้น ตรงนี้เรียนเพื่อวิเคราะห์บริษัท วิเคราะห์เรื่องของงบการเงินแหละนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะ มีคอร์สที่เขานำเสนอมา แล้วก็ให้โปรโมชั่นกับไดอารี่การเงินนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถที่จะไปเรียนกันได้นะครับ ทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ ลงทุนอย่างมั่นใจ แล้วก็ลงทุนแบบมีหลักการนะครับ ไม่มัวไม่ซั่วเนาะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับของคุณแอนดรูนะครับ ผมเรียนเองด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ คลาสที่แล้วเรียนไป ห้าสิบ กว่าคน ก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้ลงทุนได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คุณแอนดรูเอ่อ Academy ของเขาฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ไดอารี่การเงินด้วยละกันนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับอะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ